เจ็ดเก้าถือค่าถือเนี่ยหวัดัดีค่ะหวัดดี
ดีครับสวัสดีคร บ
ซื้อบ่ได้เพราะ
ค่ะ
ค่ะเอาหยับเข้าใกล้ๆ
ว่าเขาบ่ขาย
นี่
เฮา
ไม่พูดละร้อย
ฝันได้คักได้แน่
ป๊าด
ซื้อบ่ได้ซื้อบ่ได้แม่
บ่แม่
เออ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 ต่ออ้อย
เจ็ดเก้า
จ้า
หกหนึ่งถือบ่
บ่ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
ได้อยู่ยังบ่ซื้อ
ครับ
หกนึกว่าซื้อซื้อแต่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนั่นล่ะ
ครับ
โอ้ไม่ถูกได้เยอะบอื
อ ม
ได้พูดละร้อยหรือพูดละนั่นล่ะเขาเจ้าบ่ขายมันอั้นมันเต็ม
บ่ได้เยอะ
มันดังแห้งบ่แม่
เตรียมก้อนดังแห้ง
จ้า เก้าเจ็ดเก้าแล้วเขาบ่ขายอ่ะ
อ๋อ
แม่ได้มาจังไดเก้าเจ็ดเก้าแม่คือโคตรแต่คือเดียวแต่บานนี่เก้าเจ็ดเก้า
ฝันเราแล้ว
ฝันเอา
ฝัน
ฝันว่ายามาบอก
ย่าได้ละแม่
ยาอยู่วัดบ้านโนนจำปานี่
โอ
โอ้ยาสินลามบ่
้
จ้า
จ้ามาบอกจังใดเนาะความฝัน
มาบอกว่าอั่นไปแม่พักกันไปหาซื้อเลขมานั่งหยังอยู่นี่ว่าซั่น
อืม
อืม
เอาซื้อเนี่ยตัวใดละแม่ว่าซั่นนั่นเด้เขาเขียนไว้ว่าซั่นเดี๋ยวไปเก้าเจ็ดเก้าโมงโกงอยู่
โอ้ย
ไปพากันแซวซะบัดนี้จังเต็มเบิดบัด
ครับ
บัด
ไปซื้อใช้ก็บ่ได้บ่แม่
เขาเจ้าให้ผู้ละร้อย
บัด
ปัดได้ร้อยหนึงคุณบอก
อืม
ได้หลายเติบอยู่ตัวสั่ง
สามตัวตรงร้อยหนึ่งก็โอ้ย
บ่ได้บ่ได้เพราะสามตัวได้สองตัว
เลขสามตัวเขาว่าให้บัดนี้เลขสองตัวเขากันให้เครื่องค้างสิ
โอ้ ให้เครื่องหนึ่ง
เลขสามตัวไป
ได้เก้าเจ็ดเก้าแต่ซื้อสองตัว
สามตัวเพิ่นบ่ให้
สองตัวเขาให้แต่ว่าเขาให้เครื่องค่า
ครับ
มันดังหลาย
ถึงเขาให้เต็มก็ได้ผู้ละหาหกหมื่นพุ่นล่ะ
โอ้ค่ะ
ได้ผู้ละหาหกหมื่น
เด็กใจเกิน
จ้าเขาจ่ายเครื่องค่า
แม่ตกใจสิที่แรก
โอ้ย
บ้านแม่นอันมีนผู้ใดมาเอาอาจารย์ไปเฮ็ดหยังมันจังไดอีกเนาะตกใจเบิด
เดินกระบวนคักแต่เนาะวะ
มาเฮ็ดหยังเนาะว่าติ
อาจารย์ก็ให้ถือคือกัน อาจารย์ก็ให้ถือคือกันนะจ้า
ครับ
คืออันอยูหันนี่
อาจารย์เพิ่นให้หกหนึ่ง
แม่สิรู้ประวัติยาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้า
เป็น
เลี้ยงซุมื้อซุศีล
เป็นจังไดค่ะยาคันเพิ่นเพิ่นชอบให้เลขว่าจ้า
สอบให้เลขสอบนั่นอยู่
เพิ่นอยากทำบุญ
อืม
ทำบุญทำหยังกันเวลานั้นเพิ่นก็ให้เป็นตัวเป็นหยังเพิ่นก็เขียนให้
ตัว เนี่ย
เวลาเลี้ยงเพื่อนนี่เลี้ยงจังไดแม่
จ้า
เวลาถือ
เวลานั้นก็ขอกันหยังกัน ผู้ใดบาบุญหยังก็เอานั่นแหล้ว
อืมบาบนไว้
ผู้ลางคนก็เลี้ยงหัวหมูผู้ลางคนก็เลี้ยงไก่เลี้ยงหยังไปจั่งซั้นแหล้ว
ครับ
นึ่งไก่นึ่งหยังเลี้ยง
คือ ได้ข่าวว่าชาวบ้านถือกันหลายอยู่เด้
ถูกหมดบ้านบ่ถูกแต่คิงหัว
โอ้
อิหยังก่อนแม่
ว่าถือแต่หยังก็
บ่ถูกแต่คิงหัว
กิ้งหัว
คิงหัวมันบ่ซื้อ
บ่ถือแต่เสาหัว
ลักหัวบ่
โอ้กิ้งหัว
โอ้ จริงว่า
เก้าเจ็ดเก้าบ่ถือแต่ลักหัว
จ้า แต่ว่าเพิ่นบ่อั่นเขาบ่ขายบัดนี้เลขอันสองตนเขาให้เครื่องค่า
ครับ
หมู่แม่ได้ผู้ละสามหมื่นสิก็ได้หมื่นห้า
โอ
ครับ
โอ้
ค่ะ
ก็ยังดีเลยเนาะ
จ้าแม่ก็ได้หมื่นห้าอยู่ก็ให้เครื่องค่า
เอาคุณยายได้หมื่นหา
เออเออ
จ้า
แต่ว่ายาหักยาย
คันแม่นจ่ายเต็มสิได้สามหมื่น
จ้า
ร่วมหมดบ้านนี่สองล้านเนาะแม่เนาะร่วมเพื่อนสอง
เบิดบ้าน
หลายก็สองล้านพู้นแหล้ว
สองล้านสามล้านนี่แหละ
ยาสินเพิ่นมักยาสินลามบ่จ้า
จ้า
คันว่ายาสินเฮียนบ่มัก
บ่
ที่ว่าแตนไล่เฮาเนาะแม่มือนั้นเนาะ
เออ มื้อนั้นก็ว่ายากสิเฮียนละแตนตอดอยู่
อันแม่หัวขวัญอยู่มื้อนั้นอันขนาดผ้ายังหัวปูดเลยเนาะ
แม่ พากันไปว่าแม่สินเฮียนเนาะแฟนก็ตอดตัว
โอ้ไล่ทีมงานได้ได้มื้อนั้น
เออ งวดนี้ฝันไปแม่
ยัง
อืมเฮ็ดจั่งใดสิได้เลข
อืมเรื่องเลยสิได้บาท
เฮ็ดจังไดบาดนี้
ยักแล้ว
มักตัวใดล่ะแม่
เก็บมักในใจละไป
ข้าว ข้าวข้าวแน่ละล่ะ
อืมโอ้
แม
เออ
ตัวใดแม่ ตัวใด ตัวใด
นเปิดเผยแน่บาด
อืม
เออเปิดเผย
นี้
เปิดเผยแน่แม่
ได้แม่
อืมแต่ว่า
ถามมาห้องเลย
แปดสอง
แปด
แปด
แปดสอง
สอง
สอง
เลขแปดสองนี่ข้าวๆมาจังไดัคุณแม่
คร บ
ข้าวข้าวฝันฝันเมื่อคืนนี่ซ้ำเด้
ฝัน ฝันเมื่อคืน
คนฝันต้อง
แม่น
สอง
เที่ยง
เที่ยงได้เมื่อคืนนี่ซ้ำ
เอายับยับไปหาอันซื้อซื้อน้ำกันเนาะ
อืมจังไรก็เบิ่งเบิ่งเอา
ครับแปดสอง
สิมีซื้ออีกบ่มีขายอีกบ่
ไปใส่ก็มีแต่แปดแต่ละอีแม่บ้านนี้สิบ่คือเก้าซะบ่
กันนั่นตัวละบาทนี่
ฮะ
ฮะ
บ่คือเก้าเจ็ดซะบ่เตี้ย
อืม สิซื้อได้บ่ล่ะ
จังว่า จังว่าสิได้บ่นี่ล่ะ
ปวดเด้อ
แค่สองตัวเดียวเม็ดเดียวนี่บ่แม่
แม่น
แม่ขวัญใช่ไหมครับผม
ไปล่ะ
สามตัวมีป่ะแม่
ขวัญว่ายังไงครับผม
นี่บ่
ฝันว่ามีหยังคนเอาหยังมาให้จับเลขแปดสอง
อืม อ๋อ
จับเลขแปดสองเอาฝันว่าคนเอามาให้
เป็นเพียงเลข เป็นเพียงเลขแปดสองเลขฝันว่าคนเอาอหย่างมา
อืม
ที่แรกแปดสองได้มาจังใดแม่ก็ได้เอาไปเสี่ยง
ให้
อ่า
มีที่มาแม่นบ่
มันมีที่มาอยู
เออมันมีที่มาเนาะแม่เนาะ
่ อ่า
เลขมีที่มา
แปดสองเลขมีที่มาเด้อพี่
แปดสอง
จ้ะ
น้อง
เราเลยเสียงร้องเบิงปรากฏว่าไปเสี่ยงแล้ว
จ้ะ เที่ยงกับปรากฏว่า
ฝันดีแม่นบ่แม่
คือ ฝันดีมีคนเอาหยังมาให้โอ้ยหลายเยอะแยะเป็นตามันอยู่
โอ
น่า
แล้ว
้
สามตัวสามตัวนี่แม่มักตัวไหนครับผม ถ้าสามตัว
บ่คันรู้ดอก
อ๋อ
มือจ่อๆจั่งจะรู้
แต่ว่าสองตัวเนี่ยเอาไปเอาไปเสี่ยงไว้ก่อน
จ้ะ
เอาไปลองมันก่อน
จ้ะ
เฝ้าซื้อเลยเด้อพี่น้องเด้อมันสิอัน
แปด
ตัวใด
มันสิได้
สอง
แม่
อืมแปดสอง
แปดสอง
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 สองแปด
อ่า
ตัวเดียวนี่บ่แม่
แม่นมาจับเอา
คันตัวร่องนี่เลยจ้ามีตัวร่องบ่
ตัวรองก็สิแปดหนึ่งเท่านั้นแหล้ว
แปดหนึ่ง้แปดสองแปดหนึ่งนะคะ
โอ หนีแปดบ่ได้
มีแปดบ่ได้
มีแปดบ่ได้วิ่งแปดเลย
ตายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหนีแปดบ่ได้
มีแปดบ่ได้อีกแล้ว
อืม เฮ็ดจังได
มีแปดบ่ได้ก็เลย
มันจะได้ไปสร้างลบพจนานุกรมออกจากแปดออกจากเขาบอกว่าให้มีแปด
โอ้ย
มันมี
อืม
ทำไมมันเสียดาย
แปดถือบ่ได้แล้วงวดนี้ว่าติ
อืม
ไปซื้อไปเขาก็ว่าบ่ให้เต็มแล้วไปว่าเก้าเจ็ดเก้าโอ้ยออกมาจนว่าสิล่มเลย
อืม
เสียดายแห้งมันว่าแม่แต่ว่าก็ยังดีเนาะได้หมื่นหาอยู่สำหรับคุณแม่
เสียดายมาก เขาให้เครื่องคานเดี๋ยวได้สามหมื่นคนแล้วกันนะแต่ว่าเขาให้เครื่องคาไว้ก่อน
เพิ่งหา
แม่เว้าเว้าเว้าเนาะ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจเอาซ้ำ
ครับ
ตามแนวทางจากป่าอ้อย
ตัดสินใจเอาก็ได้อยู่ดอก
จ้า
นะคะใช้
เนาะแม่เนาะ
ได้หมื่นหาอยู่
วิจารณญาณในการรับชม
หมื่นห้าอยู่นะครับเหมือนวันนี้เสียวคักๆเด้อแม่เด้อเอาคักๆอ้อยคุณแม่เฮ้ยมาจังไดนี่แม่
เออมารับจ้างเพิ
รับจ้าง่
น
มาตัด
งวดนี้เอาให้เศร้ารับจ้าง
จังว่า
เอาคักๆเลย
สาธุขอให้สมพรปากเด้อ
นอน นอนหิวอยู่เฮียนหมด ว่าเอาดอกอ้อยบานนี้เด้อบายบายป่าอ้อยวางสิเด้อคุณแม่เด้อนะครับ
แม่น
เอาได้นักนะ
สิได้ไปหาจะทำบุญทับท่านพุ่นแล้ว
แม่นแม่เอ้ย
มาคักๆตัวใดก็แม่
แปดสอง
แปดสอง
แม่แม่ชูโชว์ไว้หน่อยครับ
เออแม่แม่โชว์ให้หน่อยครับผม
เอามุมมุมได้สิโซ่
เอาโซ่ทาง
เอาขึ้นสิแน่เอาขึ้นข้างหนึ่งนี่
คุณแม่มุมแดงโซ่ก่อนเดี๋ยวค่อยมามุมน้ำเงิน
อ่าค่ะ
เอาพี่น้องให้ให้คุณแม่มุมแดง
เอามาตั้งทีละหนึ่ง
จ้า
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอยู่นั่นก่อน
อ่า
หยุดจึก
มุมนั่นคุณแม่มุมแดงโซ่
จึกแคปไว้ค่ะ
ข้างนี้แม่มุมน้ำเงินจะโซ่พี่น้อง
อ่า
ใจเย็น
เอียงไว้ทางนี้นิดนึงแม่
เย็นนะครับผมนี่นะคุณแม่ดวงเย็น
เออเอียงจ้า
ๆ มันมีเลขแค่แปดสองสองแปด
แม่
ร่องคือแปดหนึ่ง
แม่ชื่ออะไรแม่แหลม
คุณแม่แหลม วันนี้บุกกลางป่าอ้อยมาตัด
แนวทางสาวป่าอ้อย
อ้อยซอย
แม่
สาวป่าอ้อย
แม่เลื่อนมาทางนี้หน่อยนะครับแม่
อ่าไปไป
อืม
แปดสองเนาะค่ะเลข
มาให้คุณแม่มุมน้ำเงินได้บ้างคุณแม่เพราะว่าเขาส่งมันกัน
ครับนี่นะครับผม
แงนแงนแม่แงนแงนไปทางหน้า
นี่ นะครับ
แปดสองสองแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดบนล่างกลับด้วยนะคะ
แตงบาท
ตัวมักแห้งๆที่สุดคือแปดสองแม่ ตัวร่องคือแปดหนึ่ง
มักเป็นหยังมันสี่แล้วก็สิขายหนูว่า
เป้าซื้อไว้เด้อแม่เด้อ
เอาคักๆเลยพี่น้องเอ้ย
เอาให้ได้เศร้าตัดอ้อย
อืม
วันนี้เจอกลางป่าอ้อย
เอาตามนี้เด้อ
เจอกลางป่าอ้อย
ขอบคุณคุณแม่มากๆครับ
คุณแม่หันมาทางพี่จักหน่อยเนี่ย
แม่หันมานิดนึงครับแม่
ค่ะ
ค่ะ คุณแม่ดวงเฮง
คุณแม่ดวงเฮงแปดสองสองแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราว่าเราเสียวให้เศร้าได้ตัดอ้อยว่าซั่นล้านแตกแน่นอนนะคะ
หันมาทางนี้นิดนึงแม่
ได้พี่น้อง
เออ
อืมค่ะ
เอาให้เศร้าตัดอ้อยเลยว่าซั่น
ขอบคุณมากๆ
จะได้เศร้าตัดอ้อยงวดนี้แล้วเนาะแม่เนาะ
พิเศษนะคะ
จ้า
ปากเออ
จ้า โอ้ยเด็กดังเด็กงาม
เลขงามคักแน่เนาะแปดสองสองแปด
มัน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 แม่
ชอบก็กดไลค์กดแชร์ชมเพื่อความบันเทิงนะคะกับ
เป็นหมู
เป็นหมู่กันมาคือกันได้ไหม
เลขนี่ซื้อคือกัน
เป็นเพื่อนกันนะ
เพื่อนกัน
โอ้
เพื่อนกัน
เพื่อนมักตัวใดก็มักน้ำกันซื้อน้ำกันให้เนาะแม่เนาะ
มักด้วยกัน
มันมันจ้าแม่
มันมันเฮงเฮงๆแม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่เป็นแนวทางของคุณแม่แหลมเนาะค่ะ มาตัดอ้อยอยู่กลางป่าอ้อยบรรณแอดก็นำเอาจนได้เนาะค่ะเก้าเจ็ดเก้าเป็นที่มาของแม่แหลมเนาะค่ะฝันได้แดงจึงคืงงวดนี้มักแล้วค่ะสองแปดตัวเดียวโคโลพี่น้องค่ะ มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องน้ำเนเด้อค่ะ ทางช่องเสนอเป็นแค่แนวทางโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เจดันก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ